ไปหมูฮ่าฮ่าฮ่าโอเคมาไปเลยละกันเพนเมงูมิข้อเสนอพิเศษกูจะเจอสุนัขศักดิ์สิทธิ์ภายในสองการค้นหาแน่นอนเอาแจ๋วดิใช้เหรียญเดียวเองหมูฮ่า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 กลาง อ้าว มาแล้วไงจัดการวิญญาณคำสาปกดที่วิญญาณคำสาปเพื่อโจมตีนี่เลย let's go ได้มาเป็นอะไรอ่ะท่าเต้นเมงูมิสุ่มอันไหนก็เกลือค่ะเกมล็อกคุณต้องเชื่อมั่นอันกลางไปหนึ่งสองปับมูฮ่าฮ่าฮ่าบับมูฮ่าฮ่าฮ่าไปกันอีกมูฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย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 เหมาไปไหนฉันเนี่ย อุ้ย โอ้โหเหมาว่ะนี่มาแล้ว อันนี้น่าจะขวา เฮ้ยโอ้เชียรูปโปรไฟล์ตกใจหมดเลยบ้าเข้าทางปีกซ้ายแล้วยิงขึ้นไปบนขวาจังหวะนี้หมูฮ่าฮ่าโอเคนะตอนนี้นะครับเหรียญฟรีเราได้หมดลงไปแล้ว ปีศาจมันกำลังวิ่งอยู่หลังไอ้พวกเห็ดพวกนี้หลบไปปุ๊บปุ๊บซ้ายขวาซ้ายขวากลางปุ๊บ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 แล้วผมมองเห็นไงเอฟเฟกต์สังหารโอเคดูทรงละอะไรอ่ะคุณได้รับส่วนลดจากการเล่นติดต่อกันสามารถเปิดสามฉากในราคาสองเจ็ดแปดไปกันเลยสิวะซ้ายสุดครับ
เขตจะเหมาแน่เลย
เหมาดิรออะไรอ่ะโอ้ชั้นนี้เหมาว่ะไปไม่ลุ้นละดูทรงเหมือนเกมจะล็อกโอเคอันสุดท้ายครับโอเคอันนี้มันส่วนลดในการเล่นติดต่อกันและจังหวะนี้พุ่งไปที่มุมขวาแล้วยิงเข้าไปหมูฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลยสี่อันเนี้ยเหมาไหม เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะอิโมจิถาวรสองอันสุดท้ายบน เหมาอ่ะมาแล้วครับเมงูมิกับหมาดำและนกอีก๋อยของเขา เออ ฮ่า นั่นนะ
สะดุดอีกแล้ว
เดี๋ยวตกลงกันใครจะเล่นตัวไหนนะมันมีไวโอไบลอนมีโกโจมีกบมีเทลแล้วก็เพนโอเคเราจะเล่นกันแค่หกตัวนี้นะมาผมจองเพนจะจะโดนแย่งเพนไหมเนี่ย เพนต้องเล่นป่าเนาะป่าน่าจะเก่งสุดละขอให้มันอย่าแบนตัวโรงเรียนไสยเวทเราก็พอมันมีเราควรแบนอะไรอีกเหรอมูลาดไหมมูลาดมีตัวอะไรป่าวะโอเค ตื่นเต้นว่ะเรารีบเอาไวโอมาก่อนนะปะไวโอมันน่าน่าจะโดนว่ะโอเคแล้วก็เพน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  เพนเป็นอะไรวะเฮ้ยเพนอยู่ไหนอะเพนเฮ้ยหาเพนไม่เจอ ไหนเพนวะ assassin อ๋อเออไม่ assassin นี่หว่าเน่ ไทยอย่าลืมเปลี่ยน skin น้องเอากบโอ้โห มีเอาเอาเทลมาโลมาเอาเทลมาโลมา เอาเทลมาเอาเทล เอาเทลมา อย่ามาดูถูกโรงเรียนไสยเวทนะเว้ยเอากบกูไปอ่ะเทลโลผมว่าไม่ดีว่ะ มา มึงไอ้กบไอ้กบมึงมึงนะมึง นี่นะจำชื่อไว้นะเนี่ยเนี่ย เก้าหนึ่งหก เอ็กซ์ เนี่ยได้ได้ได้เจอนี่โรงเรียนทีมไสยเวท มาเว้ยโอ้โหชุดเต็มชุดเต็มเสื้อดำกันหมด อัพอะไรอ่ะอัพสองแล้วกันมา ผมก็ลืมเปลี่ยนเซตเลยเขาเล่นเซตอะไรเขาเล่นเซตนี้กันไหมน่าเซตนี้แหละ โอ้เท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะ เท่ว่ะเท่ว่ะไวโอ roam เหรอก็ได้นะดีกว่าเทล roam อ่ะ สวกสวก เฮ้ยยังเห็นไม่ชัด มันมีตัวอะไรดำๆออกมาวะ อะไรดำๆวะนั่นนะ หมาเหรอ หมาป่าครับหมาดำ นี่นกอีก๋อย อืม สวยสวยสวยนกอีก๋อยกับหมาดำ รวมกันเป็น นกอีก่ำหมาดอย เฮ้ยโทษครับไม่ได้ว่าพี่ดอยนะ มาว่ะนกอีก๋อยว่ะ หมาดำกับอีก๋อยโหมันเห็นผมก่อน ตัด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 ลาดเหรอ อืม ป่านเป็นใครนะฉลาม รีบเคลียร์รีบไปดีกว่า พุ่มนี้อันตรายว่ะ เช็คให้มาแก้ ป้าบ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  มาดิ เจอพลังหมาดำ เฮ้ยผมยังไม่เห็นอันตีเลยแป๊บนึงลาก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 มาลากมา เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อาติอาติ แม่งเอ้ยเฮ้ย โอ้ ดีครับฮึม ดีคงดีครับอะไรแย่งกบทำไมดีครับ แต่เราก็ยังเป็นคนดีมีมารยาทอยู่พี่ถามผมทำไมดีครับอะไรวะเขาพิมพ์อะไรวะน่ะแย่งกบไม่พอยังรั่วอีก มาดิมาดิมาดิเจอพลังหมาดำไปฟาร์มดีกว่าวะ ไหนขอดูอันตีนี่เป็นยังไงยังไม่เห็นชัดๆว้าวโอ้โห สามประสานนกอีก๋อยกับหมาดำ อีก่ำหมาดอยเอาอีกละถ้าเราผวนอีกคำหนึ่งจะเป็นยังไงวะ อีก่ำหมาดอยเออหมาดำอีก๋อย หมาดอยอีกำเอาอะไรวะ อยากจะมีชื่อเท่ๆให้มันอะแบบตั้งเองอะมา พร้อมลั่นเช็คพุ่มก่อน นี่ส่งอีก่อยไปเช็คพุ่ม อันแน่ฉลาม เอาปะล่ะ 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 เอา เอามันไบรอนยูจิ ต่อยมันยูจิเออ ทำไมผมแพ้ทุกไฟล์เลยวะมันหรือมันต้องฟาร์มก่อนวะหมาก่อยหมูดำหมาอีก่อยก็บอยเอ๊ะเราไม่ต้องตั้งชื่อให้มันดีกว่า เรียกมันนกอีก่อยเหมือนเดิมนั่นแหละฟาร์มก่อนมาฮ่า มังกรมาล่ะสักหน่อยสักหน่อย เอาอีกแล้วเหรอไอ้กบ ยังไงครับ
สกินปีศาจตัวละครปีโป้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โป้อะไร ราว ราว บงจีไดทรงสีบงจีไดทรงสีราวสีบงจีไดทรงสีบงบงบงจีไดทรงสีบงจีไดทรงสีตุ้ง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิราว ราว เฮ้ยเลยเลย มันนี่ดิมันแย่งกบกูเหรอเออโอ้มันวิ่งเร็ว เจอมึงเจอ เจอหมาบงจีไดทรงซีโอเคได้ชื่อแล้ว <laughs> เจอหมาเว้ยเจอหมาเว้ย ราว มันแบบมันให้ feel แบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เอาฟิกเอาสวย ขาป้อมปะล่ะขาป้อมปะล่ะ ขาป้อมปะล่ะราว ราว ราว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกินตีป้อมตีป้อมตีป้อม เออไปแล้วครับเฮีย โซกลีมีไซนะ โนบาระจัง แต่แกทำร้ายเพื่อนฉันว่ะแกไม่รอดแน่ สวัสดีครับน้อง ระอ้าวเฉียดเลย โอ้ไม่เงือนิดเดียว ตังเท่าไหร่วะสี่พันสี่ต้องรวยกว่านี้ว่ะ รวยแล้วไปตบแบบตุบตับตุบตับอะ ฟังก่อนฟังก่อน เฮ้ยข้างบนเอาว่ะโซโล่เลยเหรอโซโล่เลยเหรอ สมแล้วที่อยู่โรงเรียนไสยเวทเฮ้ยฉลามฉลามบุก โอ้ไปไม่ทันนะดิ เจอหมาป่ากู ว้าว โห มันจะสวนไหมมันจะสวนไหม กบมากบมากบมา ว้าว ไปละโชคดี มันมันมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมอยากช่วยว่ะแต่ ยิงไม่ได้ยิงไปไหนอะทำไร โดนนะโดนนะ ราว บงจีได้ทรงสีบงจีได้ทรงสี ราวสีบงจีได้ทรงสีมาดิครับมาดิครับน้อง ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เลิก act ก่อนตอนนี้ฟาร์มก่อนเริ่มตีเร็วแล้วเฮ้ยบวกกันอีกแล้ว ไม่มีหมาป่าบงจีไดทรงซีได้ไงอะอยากกระโดดเข้าไปวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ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  บงจีไดทรงซีราอืมฝากไว้ก่อน ดักผมปะวะ นั่นไงบงจีราว บงจีได้ทรงสีบงบงบงจีได้ทรงสีบงจีได้ทรงสีตุ้ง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  มันออกกันเวทเหรอ ก็ ก็ออกจ่อเวทไงชิวๆไม่โรงเรียนไสยเวทเราไม่ค่อยสามัคคีกันเลยวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่ดีๆเอาดีๆก่อน หกพัน ฉลามมันลอยแปดพันแล้วอ่ะ ขอตั้งหน่อยครับ เอาว่าเออมันมีท่าเต้นไม่ได้เปิดท่าเต้นโอ้โหกำ อดโชว์เลย ระวังนะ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  วงจีได้ทรงสีบก เอาแล้วยูจิ ชิบหายแล้วน้อง ชิบหายแล้วน้อง ต้องออกอะไรวะ โอ้โหมันออกทอยกันสามคนมีเมดแค่สองตัวมันออกทอยกันสามคนฮัลโหล เป้าเป้าหมายชัดเจนนะแบบนี้ เราต้องแก้ทาง มา กันล่างก่อน ส่งน้องอีกก่อยไป เอาใหม่ผมไม่โยนแล้วผมไม่โยนละ
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอูอีอาอูอีอาอูอีอูอีอีอา
ว่าไงครับ โออีอาโออีอา โออีโอเคไปกันต่อ ใส่กันแล้วใส่กันแล้วมาดิมาดิแต่ผมไม่ได้ทำบนนะ หมีมา มาดิ มาดิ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  อ้า ขอโทษ <laughs> ไม่เงยทำไงดีวะ เออสวยโกโจ ทำไมมันสู้ใครเอ้ยตรงนั้น มันสู้ใครไม่ได้หรอวะสรุปใครโลมเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีใครโลม เฮ้ยสวย ขอโชว์หน่อยดิอยากโชว์มั้งอ่ะเมื่อไหร่จะมีช็อตโชว์วะ มาได้จ่อแล้วไม่ไม่กลัวใครแล้วมา เออยังไม่ได้ดูท่าวาร์ปเลย อุ้ยกระต่ายหน่อย กระต่ายหน่อยหมุนด้วยหมุนด้วย ว้าวกระต่ายกระจาย สวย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 เพนอันติเอ้ยมัน มันตีดักปะ มันตีปะ ว้าว ว้าว บงจีได้ตรงสีบงจีจันว้าวจีบงจีได้ตรงสีบงเดียวบงจีได้ตรงสีบงจีได้ตรงสีอืมอืมก็มาดิครับน้อง โดนไปดิขอสักคิวเหรอวะ ขอเน้นเน้นเต็มเต็มคำอ่ะ โอ้โห สวย สี่สี่เท่ากันอีก ทำเวฟไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ หรือไม่ไหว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  โอเคได้อยู่ สามสามไม่แย่ไม่แย่สวย ได้ป้อมนะอย่างเงี้ยได้ป้อมนะได้ป้อมนะ ทำไมไม่เอากบมาโลม แหกลูกตาดูนะโอเคครับรู้มาแล้วครับแค้นไม่หายเลยเนี่ยจะเล่น combo โรงเรียนไสยเวทโดนแย่งต้องเอาเทลมา roam เนี่ยเอ้ยตัวอะไร roam นะไวโอมา roam เนี่ยระวังนะไวโอเอ้ยโนบาระระวังนะ ไหวปะ ยูจิ อุ้ย มาดิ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 บงจีได้ส่งสีบงจีได้ส่งสี มาดิ มา หนีไปไหนหัวซุกหัวซุนเลยนะ หัวซุกหัวซุนเลยนะ หัวซุกหัวซุนเหรอหืมหืมเอออย่าโยนอย่าโยนไม่เอาไม่เอา บงจีได้ส่งสี มาดิครับ บงจีได้ส่งสีบงจีได้ส่งสี มาดิ มาดิมีหมุดเขียวอะมาดิ แอะใครอะ <laughs> เห็นนะไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยหรือเราเปิด dark ได้วะ โอเคโซนมานะโซนมานะโซนมานะ กดมากดมากดมา สวย บงจีได้ทรงสีบงจีได้ทรง มาแล้วไง เป็นเรื่องแล้วไงบอกเลย ไปเลยโกโจโนวาระ let's go เพนตัวไก่ครับจริงครับน้อง